สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมตามจากรายการ Crypto Turn Pro ครั้งที่แล้วนะครับที่เราคุยค้างกันเอาไว้ก็คือ เรื่องการวางกลยุทธ์ในการลงทุนที่เป็นแบบ True Alpha นะครับ จากสมการที่เรามีนะครับก็คือ Return เท่ากับ Cash บวก Beta บวก Alpha เนาะเรารู้เรื่อง Cash ไปแล้วนะครับ Beta Port ไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาคุยกันถึง Alpha Port แต่วันนี้นะครับจะยังไม่พูดถึง Alpha เพราะตอนนี้ดูในโลกคริปโตเนี่ยกำลังคึกคักกันในเรื่องของการล่า Airdrop นะครับ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับ ว่าไอ้การล่า Airdrop เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันหาเงินได้จริงๆไหมนะครับ มันทำฟรีได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังในคลิปนี้นะครับ ในภาพรวมของตลาดคริปโตวันนี้ก็ดูดีครับ Bitcoin กระโดดขึ้นมา วิ่งที่แถว สองหมื่น อีกครั้งนะครับไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงตัว Airdrop ก่อนนะครับ ว่าทำไมตอนนี้เนี่ยคนพูดถึงเยอะมากนะครับ ไปที่ไหนคนก็พูดถึงนะครับ ประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะครับ มี Airdrop มาจากโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า Aptos นะครับ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น Airdrop หลักแสน ซึ่งคนที่เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยเรียกว่าทำง่ายมากนะครับทำง่ายมาก ขั้นตอนคนที่ได้ Airdrop ในครั้งนี้นะครับ ก็คือ Register นะครับ สมัครอีเมลเข้าไป Confirm อีเมล Mint เอ็น เอฟ ที ก็คือได้รับ Airdrop เลย ซึ่งดูง่ายมากนะครับ ประจวบกับในช่วงตลาดหมีแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไร การล่า Airdrop เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ซึ่ง quest ที่เขาทำไปเนี่ยนะครับ ถือว่าไม่เสียเงินเลยนะ เพราะมันเป็นการเข้าไปใช้งานระบบที่เรียกว่าเป็นระบบทดลองนะครับ หรือว่า testnet เหรียญต่างๆนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ใช้ทดสอบ สรุปก็คือฟรีเลยนะครับ ก็มีอีกหลายโปรเจกต์เลยนะครับ ที่ถูกเก็งมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็มีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอย่าง ซี เค Sync นะครับ Starknet Layer Zero แบบนี้นะครับ ก็มีหลายตัวเริ่มถูกพูดถึงกันอีกรอบนะครับ คือหลายคนก็เพิ่งจะมาใช้กัน แต่หลายคนก็ทำมาตั้งแต่ต้นปีหรือว่าปีที่แล้วแล้วก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมา สรุป ห้า แนวทางนะครับ ในการที่จะเป็นนักล่า Airdrop ในโลกของ Cryptocurrency นะครับ อย่างแรกนะครับ โดยส่วนมากแล้วเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โปรเจกต์ที่จะแจก Airdrop นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโลกของ DeFi นะครับ หรือว่า Decentralized Finance นะครับ หรือเราจะเรียกว่า เว็บ ทรี ก็ได้นะครับ พวกเว็บไซต์ที่จะต้องมีการเชื่อมกับกระเป๋า Crypto Wallet ต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ละโปรเจกต์เนี่ยอาจจะรองรับกระเป๋าไม่เหมือนกันนะ อย่าง Aptos เนี่ยเขาก็จะมีกระเป๋าที่รองรับ chain ของเขาต่างหากนะครับ โดยทั่วไปเราจะใช้ MetaMask กันใช่ไหมฮะ เออ แต่ว่าอันนี้มันก็จะแตกต่างกันไป เราก็ต้องไปเรียนรู้เพิ่มอีก แต่ว่าพวกนี้ไม่ได้ยากอะไรครับ มันก็จะคงคอนเซปต์คล้ายๆกันนะครับ อย่างที่สองนะครับ การแจก Airdrop เนี่ยเขามักจะให้กับคนที่เข้ามา participate กับตัวโปรเจกต์ตัวบล็อกเชนต่างๆนะครับ อ่า participate ก็คือมามีส่วนร่วม โปรเจกต์ต่างๆของเขานะครับ เช่นมาทดลองใช้งานนะครับ แจ้งปัญหา หรือว่าอาจจะมีการเขียนคอนเทนต์อธิบายแนะนำคนให้รู้จักตัวโปรเจกต์หรือโปรโตคอลหรือว่าบล็อกเชนที่เราได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับเขา พวกนี้มันตรวจสอบได้ครับ เพราะมันจะมี transaction หรือธุรกรรมที่ที่เราเคยเข้าไปทดลอง โดยถ้าจะมีการ airdrop เหรียญต่างๆให้เนี่ยนะครับเขาก็จะทำการ snapshot ก็คือเหมือนตัดรอบ เช่นสมมติจะมีการ airdrop เดือนพฤศจิกายน แต่เขาบอกว่าเขา snapshot ไปแล้วในช่วงเดือนสิงหานะครับ คนที่เข้ามามีส่วนร่วมในช่วงหลังสิงหาคมเนี่ยก็จะไม่อยู่ในเงื่อนไขนะครับซึ่งตรงนี้เราจะไม่รู้นะ ก็จะมาจากการเก็งกันหลาย ๆ ส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นสาย participate เนี่ยก็คือจะต้องเน้นใช้งานออกแรงหน่อย ซึ่งการใช้งานตรงนี้เนี่ยมีทั้งแบบฟรีกับแบบต้องใช้เงิน แบบฟรีก็คือส่วนใหญ่จะอยู่ในส่วนของ testnet นะครับก็คือเขายังไม่ได้ launch ตัวจริงออกมานะครับ ยังไม่ได้เปิดตัวจริงออกมา เราเราต้องมีการไปเอาเหรียญที่เป็นตัวทดสอบนะครับ ขอมามาทดลองใช้นะครับ แจ้ง feedback บ้างนะครับพยายามมีส่วนร่วม ส่วนบางอันเนี่ยก็เป็นแบบตัว production แล้วเป็น mainnet แล้วนะครับ ก็คืออาจจะต้องมีการใช้งานจริงนะครับอาจจะต้องลงทุนบ้างนะครับ สรุปก็คือข้อสองนี่คือเน้นเน้นใช้งานนะครับ เน้นใช้งานมีส่วนร่วมนะครับ ถัดมานะครับข้อที่ สาม ก็คือการทำ quest ต่างๆ ซึ่งอย่างเคสที่ผมเคยเอามาเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับ ก็คือตัวของ Optimism นะครับเขาก็จะมี quest ออกมาเลยนะฮะอันนี้ก็คือบอกกันตรงๆเลยนะครับว่าให้ไปทำกิจกรรมต่างๆ ตามที่เขากำหนดนะครับ พอเราทำเสร็จตามเงื่อนไขนะครับ เราก็จะได้ เอ็น เอฟ ที มาถือเอาไว้นะครับ มันเหมือนเป็นเหมือนแบบที่เอาไว้ยืนยันว่าเราเนี่ยทำภารกิจในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยคิดว่ามีคะแนนแน่นอนนะครับในเรื่องของการแจก AirDrop อ่าแต่ว่าจะเป็นสัดส่วนเท่าไหร่เนี่ยคงต้องมาลุ้นกันอีกที ถ้าใครยังไม่ทำเนี่ยให้รีบไปทำเลยนะครับตัว Optimism นะการเคลมเนี่ยเขาก็จะร่วมกับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Galaxy ครับ ตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญครับ ตัว Galaxy เนี่ยมันจะเหมือนเป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ยืนยันว่าเราเคยมีธุรกรรมต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับอ่าแล้วก็จะมาเคลม เอ็น เอฟ ที กันในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทำ quest เนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับ Galaxy นะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับก็คือตัว Guild นะครับ ตัว Guild เนี่ยจะเหมือนกับ manage มาจัดการ พวก role ต่างๆนะครับของคนที่เข้ามาใช้งาน คนที่เข้ามาใช้งานแพลตฟอร์มเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยนะครับเขาก็จะแจก role นะครับ role เหมือนบทบาทนะครับ บทบาทว่าเราเคยทำอะไรมาบ้างนะครับตรงนี้ก็ส่วนใหญ่จะมีผลกับ AirDrop เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันจะเชื่อมกับตัว Discord พอเราไปดูใน Discord เนี่ยเราจะเห็นว่า ถ้าสมมุติว่าเป็นโปรเจกต์ Arbitrum อย่างเงี้ยครับเขาก็จะมี quest ออกมานะครับอ่าเช่นการถือเหรียญนี้เท่าไหร่คุณก็จะได้ role นี้ไปนะครับเห็นไหมฮะมันก็จะมี quest ต่างๆ แล้วแต่ว่าเขาจะมี quest อะไรบ้างให้เราทำนะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาเรากด join guild ไปนะครับ เราก็จะไปเจอ role ที่อยู่ใน Discord ของ Arbitrum นะครับ คือตัวนี้เขาไม่ได้ทำหน้าออกมาเหมือนตัว Optimism ตรงนี้นะครับ เขาไปใช้ผ่านตัว guild อ่ามันแล้วแต่นะครับ ซึ่งมันหลากหลายมากนะครับ เราต้องค่อยๆดูแล้วก็ศึกษาไป สรุปก็คือข้อที่ สาม การทำ quest เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของเขาบอกมาเลยนะครับว่าเราจะต้องทำภารกิจอะไรบ้าง แล้วก็ไปเคลมตัว เอ็น เอฟ ที หรือว่าเคลม role ต่างๆนะครับ ที่เราได้เข้าไปมีส่วนร่วมแล้ว ข้อที่ สี่ นะครับ ข้อถัดมา ถ้าใครไม่มีเวลานะครับ แต่อยากลุ้นตัว AirDrop แบบนี้นะครับ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาได้ครับ คือไปซื้อเลย อย่างที่ผมบอกไปว่าเวลาเราทำภารกิจต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็จะได้สิทธิ์ในการเคลม เอ็น เอฟ ที นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Zeta Chain นะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ถ้าเราผ่านเงื่อนไขเนาะ เราจะมีสิทธิ์เคลมตัว เอ็น เอฟ ที ชิ้นนี้นะครับ เพราะมันเป็น เอ็น เอฟ ที เนี่ย มันสามารถเอาไป list ซื้อขายกันได้ครับ คนที่อยากจะได้แต่ไม่อยากมาทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย ก็สามารถจะเข้าไปกดซื้อตัว เอ็น เอฟ ที ชิ้นนั้นๆได้นะครับ ส่วนข้อสุดท้ายที่อยากจะเน้นย้ำมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะเป็นนักล่า AirDrop แต่เป็นมือใหม่ในโลกของ DeFi นะครับ ก็คือ scam ครับ มันเยอะมากๆนะครับ เรื่องของการเอาตัวรอดในโลกของ DeFi เนี่ยสำคัญจริงๆครับ ถ้าเราเริ่มติดตามคนใน Twitter นะครับ พวกโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะครับ สแกมเมอร์เนี่ยมันก็น่าจะมีวิธีตรวจสอบนะครับ ว่าเราเข้าไปมีส่วนร่วมกับตัวโปรเจกต์ต่างๆ หรือว่าติดตามคนที่พูดถึงเรื่องของ AirDrop ต่างๆนะครับเขาก็จะมีแบบแท็กเรามาบ้างนะครับ ทัก direct message มาหาบ้างนะครับ เพื่อจะเสนออะไรบางอย่างนะครับ พวกนี้มันก็จะหาวิธีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็แนบเนียนขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีสตินะครับ จะไปกดอนุญาตอะไรในกระเป๋าเนี่ยก็ต้องระวังให้มากๆนะครับ พยายามติดตาม Official ให้ดีนะครับ แล้วก็เช็คจากหลายๆแหล่ง เฮ้ยมันจริงหรือเปล่า ถ้าเขาแจกไปแล้วมันไม่มีแจกเพิ่มนะครับ มันจะต้องออกมาจาก Official เท่านั้น อ่า เราต้องเช็คให้ดีนะครับ อาจจะใช้เทคนิคแบบใช้หลายๆกระเป๋าก็ได้นะครับ เช่นกระเป๋า A ก็จะใช้ล่า AirDrop ในฝั่ง อ่า Chain A กระเป๋า B ก็จะล่า AirDrop ในฝั่งของ Chain B แบบนี้ก็ค่อนข้างปลอดภัยพอสมควรนะครับ คือถ้าโดนก็โดนอันเดียว โอเค ก็น่าจะครบแล้วนะครับ ห้า ข้อสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเป็นนักล่า AirDrop ในโลกของ Cryptocurrency นะครับ สิ่งที่คุณจะต้องเจอคืออะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับอ่าอันนี้ก็เป็น guideline นะ ต้องศึกษาต่อเพิ่มเติมนะครับ ส่วนวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ